บ่ผิดหวังเลย ห้าแปดก็มาแปดห้าก็มาห้าแปดแปดห้าห้าเจ็ด น้ำตาสิไหลอีกแล้ว บ่ขายหนาแล้วบ่ขายหนาแล้วมื้อนี้คนเมืองหลาย บ่แตกสามตัวก็แตกสองตัวแล้ว โอ้ขนลุกแขกตัวนี้ บ่แตกสามตัวก็แตกสองตัว แต่ไผถึงแน่ แล้วสามตัวน่ะเป็นสายด่วนงวดที่แล้วเห็นแม่แม่เขาบอกในกลุ่มตะกี้นะ แม่แม่เขาเว้ากันนะเป็น เป็นเลข เป็นเลขตัวเก่าครับ ที่ ให้ไปเมื่องวดที่แล้วบ่ได้เบิ่งคือกันแม่นพอไปเบิ่ง ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดห้าบ่ บอกปู่แล้วอย่าให้ขายหน้าเขานะคนเบื้องหลายมื้อนี้นะคนเบื้องเกือบ สามพัน บอกแล้วว่าแตกสองตัวก็แตกสองตัวเด้อดิสิไปบวงสรวงให้ได้ไปบวงสรวงได้เท่ละเจอกันได้เท่กาญจนบุรีนี่ เจอกันได้เท่เจอกันจังๆนะ เข้าทุกชุดเลยครับเลขเด่นหนึ่งสองห้าแปดก็เข้า นั่งเว้าตรงนี้ล่ะคนมื้อนี้คนเบื้องหลายบอกอย่าขายหน้าเขานะปู่นะบอกนะบอกปู่นะบอกว่าสินี่วันที่ยี่วันที่บอกปู่แล้วว่าวันที่ยี่สิบนี่แล้วไปตอนไปไหว้ปู่นี่ขนลุกแหงมึงบอกนะม่อนน้ำน้ำตากันไหลเมื่อวาน แต่คิดแล้วว่าสามตัวน่าจะไม่เข้านะครับสามตัวสามตัวน่าจะไม่เข้าแต่วันนี้บอกปู่ว่านี่ยี่ที่ยี่สิบนี่จะเอาปู่มาเอาปู่มาตั้งหน้าบ้านแล้วจะเชิญปู่มาตั้งหน้าบ้านแล้วงวดนี้ขอปังๆเด้อคนในคนมาติดตามหลายๆคนจะได้ร่วมบุญกันหลายๆแล้วบัดนี้นะมื้อนี้คนเบิ่ง สองพันเจ็ด บ่ผิดหวังเลย ห้าแปดก็มาแปดห้าก็มาห้าแปดแปดห้าห้าเจ็ด แล้วสามโตนะนี่ บ่บ่ได้บ่ได้จื้อคือกัน นี่อันนี้งวดที่แล้ว แม่แม่เขาไปลงในกลุ่มว่างวดที่แล้วแตกสามตัวนั่นนี่ นี่ห้าเจ็ดเจ็ดนี่บ่บ่รู้คือกันบ่บ่บ่ได้จำเพราะงวดที่แล้วเราแตกสามตัวมาศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดบ่ได้จื้อกันมาเบิ่ง พอมาดูอ้าว ลืมหมดแล้วครับลืมไปหมดแล้วนะลืมไปหมดแล้วนะงวดที่แล้วก็ห้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดแต่งวดนี้นะบอกแล้วชอบสองกับชอบห้าสองก็มาก็ขออภัยด้วยใครเล่นสายสองนะแต่ว่าในชุดก็คือเข้าบนล่างบอกปู่แล้วอย่าให้ขายหน้าเอานะ ส่วนชุดนี้ก็คือให้ไปตั้งแต่อยู่ลาวแล้ววันที่เจ็ดครับก็คือเข้าเข้าสองตัวอีกแล้วนะชุดนี้คือแม่นมากนะครับ ชุดนี้คือแม่นมากก็คือเข้าเข้าห้ากับแปดเลยนะครับแล้วก็เข้าห้าบนส่วนชุดนี้ก็ เข้าบนล่างนะครับก็คือห้าเจ็ดเข้าตรงๆแล้วก็ เข้าห้าแปดแปดห้านะครับ เสียดายอยู่เสียดายสามตัวอยู่ เสียดายสามตัวนะครับ เลขมาหามนะครับ <coughs> ก็ดีใจด้วยนะครับกับคนที่มีโชควันนี้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับถึงวันนี้สองไม่มานะแต่ว่าถึงวันนี้สายด่วนไม่มานะแต่ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะก็คือเด้งบนล่างไปแล้วบอกปู่ไปแล้วนะว่าอย่าอย่าให้ขายหน้าปู่นะมื้อนี้นะคนเบื้องหลายมื้อนี้คนเบื้องหลายหลายอีหลีคนดู สองพัน เยนนะถึงสายด่วนจะไม่เข้านะแต่ ผมคิดว่าถ้าถ้า ถ้าคนที่แบบมีไหวพริบนะคือในชุดนะจะมีแต่แปดกับห้าเยอะมากเลยนะครับนี่ นี่อันนี้คือสายด่วนก็คือจะมีหนึ่งแปดแล้วก็มีแปดห้าจะมีแปดกับห้าเยอะมากเลยนะแต่ถ้าใครดวงดีก็อาจจะตัดก็ได้คนดู สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ นี่ครับไม่เสียดายนะครับที่ว่าคนมาเบิ้งเมื่อนี่คนดู สองพัน นะชุดนี้ก็คือเข้าทั้งห้าเจ็ดแล้วก็ทั้งเจ็ดเข้าทั้งห้าเจ็ดแล้วก็ทั้งเข้าทั้งห้าแปดนะครับก็คือบอกปู่แล้วว่าอย่าให้ขายหน้านะปู่นะ วันนี้อย่าให้ขายหน้าปู่นะอ่ะเพิ่งไปเห็นในกลุ่มนะเขาบอกว่ามันเป็นงวดที่แล้วห้าเจ็ดเจ็ดผมก็จือมาได้ผมก็จำไม่ได้นะครับพอไปดูเอออีหลีแมนผมคือมันนานแล้วเนาะมันนานแล้วนะมันโดนแล้วนี่อันนี้คืองวดที่แล้วเสียดายเหมือนกันนะครับห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าส่วนชุดนี้ก็คืองวดที่แล้วก็คือเข้าเจ็ดเก้าเลขเรายังเข้าต่อเนื่องนะขออีกงวดเด้อปู่เด้อ สีบวงสรวงแล้วสามสิบปี ศูนย์ห้าเจ็ดเก้านี่ศูนย์ห้าเจ็ดเก้านี่อันนี้คืองวดที่แล้วนะและนี่คืองวดใหม่ก็เข้าห้าแปดนะครับโอเคนะขอบคุณคนที่ได้มีโชคมีลาภกับผมด้วยนะอย่าลืมเอาเงินไปทำบุญด้วยนะส่วนใครจะร่วมทำบุญสร้างปู่นะครับอยู่ที่ มันจะมีลิงก์อยู่นะครับอยู่ตรง ที่ปักหมุดนะครับ แต่ปักหมุดโพสเลย มีอยู่นะครับนี่นะครับจะเป็นชื่อบัญชีเดิมนะครับนี่ก็กดที่เพจนะครับเสร็จแล้วเลื่อนไปนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาออกนะครับมันหมดแล้วนะครับ อันนี้คือไม่มีแล้วนะครับ อันนี้คือ หมดไปแล้วนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับก็คือนี่ นี่ครับ สร้างปู่เนี่ยละกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็วันนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วถึงจะไม่แตกตามตัวแต่ก็คือเลขก็เข้าบนล่างก็ดีใจนะครับก็ บอกปู่แล้วว่าอย่าให้ขายหน้านะแล้วบอกปู่แล้วว่าปังเด้อปู่เด้อเสียเพราะว่าจะเอาปู่มา อัญเชิญปู่ที่ ปั้น อยู่ที่ขอนแก่นนะวันที่ยี่สิบนี้ปู่จะมาลงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ชมอยู่หน้าบ้านเลยครับอยู่ก็คืออยู่ตรงข้ามกับหน้าบ้านเลยเดี๋ยวพาไปเบิ้งแป๊บนึง เอาปู่มาลงนะปู่ปู่ในอาการห้าเมตรแล้วก็ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานี่ สี่เมตร สองทั้งหมดสามตนครับ เนี่ยหน้าบ้านเลยแล้วเมื่อเช้านี้ไม่ <coughs> เมื่อเที่ยงเนี่ยเมื่อเที่ยงนี่แหละประมาณตอนที่ตอนไล่สดเสร็จแล้วมาไหว้ปู่คนลุกสู้เลยบอกปู่ลูกเสียวปู่มาวางเลยเด้อลูกเสียวปู่มาแล้วอัญเชิญปู่มาแล้วคนลุกสู้เลยบอกว่าให้ปังปังเด้อคนเบื้องหลายย้ายขายหน้าเขาตรงนั้นเลยครับสร้างปู่จะลงอยู่ตรงนั้น แล้วก็วันที่สิบเอ็ดมกราจะมีพิธีบวงสรวงนะครับเดี๋ยวก็ จะเรียนเชิญลูกเพจแม่ ป้าป้าพี่พี่มานะครับมาก็คือตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของ ที่ ภาคตะวันภาคตะวันออกนะก็คือ จะมีปู่ตรงปู่ก็จะวางอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะมีโชคมีลาภด้วยนะครับเฮงๆเด้อปังๆเด้อ บ่จื้อคือกันหาเจ็ดมาออกงวดนี้แท้ ห้าเจ็ดเจ็ดงวดที่แล้วให้ห้าเจ็ดเจ็ด สายด่วนนะจำไม่ได้จื้อไม่ได้โอเคเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ